สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงโพคอง โพคอง เป็นผีของชาวชวา เป็นความเชื่อที่ว่าเป็นวิญญาณของผู้ตายที่ติดอยู่ในผ้าห่อศพ ผ้าห่อศพใช้ห่อร่างกายผู้ตายก่อนนำไปฝัง ศพจะถูกคลุมผ้าขาว ผูกที่ศีรษะ คอ และใต้เท้า ตามความเชื่อของดั้งเดิม หลังจากเสียชีวิต วิญญาณของผู้ตายจะอยู่บนโลกเป็นเวลา 40 วัน หากผ้าห่อศพไม่ได้รับการปลดหลังจาก 40 วัน ร่างกายของศพจะโดดออกมาจากหลุมฝังศพ เพื่อเตือนผู้คนว่า วิญญาณจำเป็นต้องได้รับการปลดปล่อย โพคองจะมีรูปร่างต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะทางกายภาพของคนตาย และยังขึ้นอยู่กับสภาพเน่าเปื่อยของศพด้วย โพคองของคนที่ตายไปแล้วหลายปี อาจมีรูปลักษณ์เป็นโครงกระดูก ในขณะที่คนที่เสียชีวิตใหม่ๆ ก็อาจจะมีลักษณะยังคงรูปลักษณ์เดิม เว้นแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของศพแต่ละศพ โพคอง โดยทั่วไป โพคองที่เสียไปแล้ว จะมีลักษณะหน้าซีด ดวงตาเปิดกว้าง บางที่ก็ว่ามีใบหน้าดำ ตาสีแดงเรืองแสง บางก็ว่าไม่มีลูกตา บางก็ว่า โพคองจะกระโดดไปมา แต่ในความเชื่อโพคองจริงๆนั้น จะลอยไปมาอยู่เหนือพื้นดิน อาจมีความแตกต่างกันของคนที่พบเจอ เนื่องจากโพคองทุกตนไม่เหมือนกัน จึงไม่สามารถระบุลักษณะตัวตนของมันได้ โพคองบางตนอาจจะโผล่มาเพื่อขอส่วนบุญ ไม่ได้มีเจตนาใดๆให้กลัว บางตนก็จะหลอกคนให้ขวัญผวา บางครั้งพวกมันอาจจะอยู่กันเป็นกลุ่มหรือเดี่ยว แล้วแต่ที่ที่ตาย โพคองสามารถเคลื่อนไหวได้อิสระ สามารถทะลุวัตถุต่างๆได้ และยังสามารถเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ เราอาจจะพบได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้าง ในป่า และสถานที่ที่โพคองชอบที่จะอยู่คือ ต้นกล้วย เราอาจจะเห็นพวกมันหลายๆตนรวมกันอยู่ที่ต้นกล้วยก็เป็นได้ มีเรื่องเล่าว่า โพคองนั้นเป็นเรื่องราวจริงๆของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ เธอถูกแฟนฆ่าอย่างเลือดเย็น เมื่อมีการชันสูตรศพ ปรากฏว่าเลือดของเธอก็ยังคงไหลออกมาไม่หยุด แม้ว่าจะเย็บแผลถูกปิดไปแล้ว เลือดไหลออกมามาก จนเจ้าหน้าที่ต้องห่อศพด้วยพลาสติก แทนผ้าขาวห่อศพ จากนั้นก็เอาไปฝังศพในสถานที่ที่ไม่เปิดเผย แล้วผู้คนก็จะพบเห็นโพคองที่ห่อด้วยพลาสติก ออกมาล่องลอยในยามค่ำคืน ในปี 2007 ถึง 2008 มีเรื่องราวอันดงโพคอง เป็นลักษณะของผีโพคองขี่เกวียน ที่มีม้าเป็นผีเช่นกัน ในเวลาเที่ยงคืน ผีจะมาเคาะประตูบ้าน ถ้าใครเปิดประตูจะป่วยด้วยโรคลึกลับ ไม่กี่วัน คนคนนั้นก็จะเสียชีวิต เรื่องราวของอันดองโพคอง มีต้นกำเนิดมาจากสาวคนหนึ่งที่เพิ่งแต่งงาน เธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถม้า แต่บางเรื่องราวก็ว่ามันเกี่ยวข้องกับมนต์ดำ โพคองที่มีผ้าห่อศพสีแดง จะเป็นผีที่อันตรายและเหี้ยมโหดมากที่สุด แม้ว่าจะหายากมาก ผีตนนี้เกิดจากแรงปรารถนาที่จะแก้แค้นให้กับความตายของตนเอง หรือยังคงอาฆาตพยาบาท สีแดงของศพจะเกี่ยวข้องกับความขมขื่น ความโกรธ การแก้แค้น ติดอยู่ในใจ ตอนช่วงเวลาที่กำลังเสียชีวิต โพคองที่มีผ้าห่อศพสีแดง จึงเป็นที่อันตรายต่อผู้พบเห็น ในพื้นที่ชนบทของยอกยาการ์ตา มีแม่น้ำสายหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นที่สิงสถิตของผีโพคองหลายพันตัว มีเรื่องเล่าว่ามีหมอผีอาศัยอยู่ในป่า ชาวบ้านออกไล่ล่าหมอผีและสังหารหมอผีนั้นอย่างเลือดเย็น จากนั้นก็นำศพของเขาไปห่อผ้าสีขาว ซึ่งต่อมาเลือดและน้ำหนองก็ไหลออกมาท่วมจนผ้ากลายเป็นสีแดง แล้วพวกเขาก็ฝังศพที่ใกล้บริเวณแม่น้ำแห่งนั้น โพคองได้เป็นที่นิยมในหนังผี เช่น หนังเรื่องโพคอง ปี 2011 เป็นแนวตลกสยองขวัญ ภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ เช่น ซุมปา โพคอง ปี 2009 โพคอง เซอร์ตาน จอมโป ปี 2009 และเคอเปอร์ก๊อก โพคอง ปี 2011 โดยทั่วไปแล้ว ภาพยนตร์เหล่านี้จะมีโพคองที่มีบทบาทคล้ายกับกริมเดอะรีปเปอร์ มีทั้งแบบตลกขบขัน และแบบดราม่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี <laughs>